Never never
ล่าสุดนะครับ เราโดนหลอก มาทรมาน
น้องหลัก
พี่ครับขอขายบัตร สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง Travel with RoundPeter นะครับ กับไต่นะครับในช่อง RoundPeter Channel นะครับ ก็วันนี้ไต่ก็จะพาทุกคนนะครับ ไปที่จังหวัดนครนายก ยกนะครับ ซึ่งวันนี้ไต่ก็จะไปกับเพื่อน ก็ตื่นแต่เช้าคิวตามมาตั้งแต่ตี 5นะครับ รถออก6 โมง ก็เขาบอกมาว่าเขามี plan แต่เขาจะไม่บอกเรานะครับ ว่าเขาจะไปไหนกันบ้างนะครับ ก็ต้องไปยอมรับชะตากรรมเอานะครับ ว่า จะเป็นยังไงบ้าง ดูจากสภาพเว้ย เมื่อคืนก็นอนกี่โมงออกไปกินชาบู โอเคครับไปกันเลย ครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ตื่นเช้ามาทำไม ออก8 โมง เยี่ยมไปเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เรามาเติมลมกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ต้องเช็คลมยางรถด้วย เพราะว่าทริปนี้เรามีแต่คน เจ้าเนื้อนะครับ ต่อจากเติมลมเราก็จะไปกินข้าวกันที่ น่าจะเป็นร้านโจ๊กมั้ง นั่นแหละ โอเคครับไปกันเลยโอ้โห รถก็หลับได้เลยนะ เพราะว่าเรามีคนขับรถ
กลัวพี่มังหลับด้วย
ไม่เอาหรอมาเผื่อนะ
หนูกลัวพี่มังหลับด้วย
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดลำบัวลอยนะครับ ซึ่ง located in เขาเรียกอะไรจังหวัด นครนายกนะครับเราอยู่กับ น้องเนนี่ น้องเนนี่ครับ น้องเบลใช่เบลใช่ไหม
ใช่ ถ่ายไม่เลยนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเมื่อคืนหนูเรียกอ่ะ
จำไม่ได้
หนิงอะไรหนิงติ๋ง
นี่ฟิล์มครับ แล้วก็ จะมีพี่มังยังไม่มาไม่รู้ไปไหนแล้ว ใช่นะอ๋อ ไฮเฮนี่ครับ นี่ตัวนี้ครับ ก็ วันนี้เรามาทำบุญ กัน
แต่เราก็ลองมาถามเขาว่าถ้าเกิดเราเข้าไป
ครับ ก็
ได้ต้องรอคิวไหมหรืออะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนมัน
ถ้าเกิดรอคิวอะ
เคยเจอใน TikTok ก็แหละนะอะไรเนี้ย
ก็ตั้งยังไม่ส่งประตู
วัดเนี้ยก็คือเหมือน เขาจะมีจระเข้ มีรูปปั้นจระเข้ให้เราไปอาบน้ำอะไรเงี้ยเพื่อแบบ
พวกพี่เขาก็ซื้อว่าบูชาเขาก็ให้
เหมือนน่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบขอโชคลาภอะไรอย่างงี้ด้วยแบบไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ กันเลย
ตัวแรก
เอาเนี้ยแหละมันเหนื่อย เอา 5 ใบ พี่ครับขอขายบัตร เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนขุนด่านกันแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่บน มันเป็นรถทัวร์ไกด์นะครับ ก็จะมีไกด์มี ลูกทัวร์นะครับ เขาจะพาชมรอบเขื่อน กันเนาะ
ก่อนอื่นนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ขอสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวให้ ไกด์บรรยายให้ฟังแล้วกัน
ผมเจ้าหน้าที่ฝ่ายก่อสร้างนะครับของมาเที่ยวนะครับ โครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 เขื่อนขุนด่านปราการชนอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ แต่ถ้าอยากจะดูน้ำเต็มเขื่อนนะครับ ต้องมาเดือนพฤศจิกายนนะครับ ยืนอยู่ด้านบนเนี่ยก็มือแตะน้ำได้เลยครับ นี่ครับสุดความยาวครับเป็นอะไรรู้ไหมครับเขาเรียกว่าเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก ตรงกลางก็คือเอาดินภูเขาด้านในมาทำเพื่อประหยัดงบ
ล่าสุดนะครับ เราโดนหลอก มาทรมาน
ใครหลอกไม่มีใครเขาหลอกหรอก
เธอหลอกฉันมาทรมาน
ไม่มีใครเขาหลอกหรอกจะบอกให้หัดถ้าออกกำลังกายบ้าง
แล้วเธอดู
มีกี่ขั้น มีกี่ขั้นนะ
ทางชันมาก
เบอร์9เห็นแค่
ตาเอ๋
7 คนนะเนี่ย
นี่มัน หัวเขาเลยอะ เหนื่อยมาก มันได้มีประมาณ8 ล้านขั้น แล้วฉันก็เดินลงประมาณได้
5 ล้านขั้นแล้ว
400,000 400,000ขั้น
400,000 ขั้นแล้ว
เหนื่อยมาก โอ้อันนี้ขนาดเดินลงนะเนี่ย เหนื่อยมาก เรือมาแล้ว เราจะมาดูกันนะว่า มีแต่คน สามคน
สามคนไปด้านในเขาบอก
ไปยก
ไปช่วยยก
เราก็ตัวเล็กอยู่นะ
เราก็ตัวเล็กเหรอ
สามคนเฮ้ยไม่ใช่ตัวเรา มาสามคนนั่ง
สามคนด้านในเลยฮะ
เราเหรอ ในไหนครับ
เพราะเข้าหัวเรือกัน
น้องหลักคือ พี่เวียวเปล่า
ขอดูรูปหน่อยดิ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ต้นน้ำของเขื่อนวัด ของเขื่อนเขาเรียกว่าเขื่อนอะไรวะ เขื่อนของเขื่อนอะไร มันชื่อว่าเขื่อนอะไรนะ
ด่านขุนทด
ด่านขุนทดชนไม่ใช่ นั่นแหละเขื่อนอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้หรอก something ขุนด่านปราการชน นั่นแหละ แล้วก็ มีเวลา 40 นาทีนะครับในการขึ้นมาถ่ายรูปทำแคมเปญ
ระวังโทรศัพท์ร่วงนะ
พวกเธอดูสิ ดูหน้าฉัน เหงื่อเต็มไปหมดเลย ฉันโดนหลอกมา เข้าป่าอีกแล้ว จริงๆเลย ร้อนมาก Alright everyone ครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ last destination ของ today ของวันนี้แล้วนะครับ อยู่ที่เขาช่องลม ขับเรือ เรานั่งเรือจาก ที่เมื่อกี้ มาตรงนี้ประมาณ 10 นาทีก็ถึงละ แล้วก็จะจอดให้ลงเล่นประมาณ 40 นาทีนะครับ เราก็จะมาดูคนเล่นน้ำกันนะครับ แล้วก็มาดู scenery สวยมาก โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงของท้ายคลิปแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับการมาเที่ยวนครนายกครั้งนี้ <laughs> ถ้าชอบยังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของช่อง RoundPeter Channel แล้วก็รายการ Travel with RoundPeter นะครับ โอเค เหนื่อย สำหรับวันนี้แต่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย